สิบสามคนจะไม่เต็มบ่อ
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ย
หนาวแม่งหนาวซาเป็นน้ำเย็น
เออหนาวหนาว
เดี๋ยวก็รู้เด็กมหาลัยของจริงเป็นไง
เอ
เฮ้ยตอนนี้เลื่อนชั้นแล้ว
อ
เออสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราดูมันดีนะครับผมวันนี้นะครับก็อยู่ในช่อง
ครับครับ
React เหมือนเดิมนะฮะวันนี้ก็เห็น
อ่า
หน้าน้องๆทั้งสี่เลยนะครับผมสงสัยใช่ไหมฮะทำไมวันนี้ทำมานะครับก็
ทำไมครับ
วันนี้นะครับทอมก็จะมา
อะไรเนี่ย
React นะครับ Reaction นะครับคลิปดูมันดิที่รับน้องทำตอนแรกนะฮะจะมาขู่น้องๆนะครับว่า
อ่า
โอ้ย
การรับน้องเนี่ยมันเป็นยังไงนะ
อ่า
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมไม่สามารถรับได้อยากให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงมาดูกันเลย
ใช่ครับ ได้ครับเฮ้ยตื่นเต้นแล้วนะพี่ตื่นเต้นแล้วเนี่ย
อ่า ครับผมก็เนื่องจากมีพี่ๆแฟนคลับหลายๆคนครับผมเขา
ครับ
request มาบอกว่าอยากให้ดูมันดิรุ่นน้องมา
อืม
react คลิปรุ่นพี่กันครับ
ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้พวกเราก็จะมา react กันครับผมเอาให้สุดโต่งมาเลยฮะสุดโต่งมาเลยฮะ
มามาดูกันดีกว่า
เปิดมาดูซิพี่ๆเขาเป็นยังไงเนาะแต่ก่อนอันนี้ก็คลิปไหนพี่ทอมบอกเขาไปฮะคลิปที่เราจะ
นี่
react กันวันนี้
รับน้องที่ออนเซ็นอย่างฮาดูมันดิ Japan season สามนะครับ
อื ม
อี พี สี่นะฮะ
รับน้องใครครับเนี่ยคลิปนี้
อันนี้ก็คือจะเป็นรับน้องตอนที่ทอมเพิ่งจบจากทหารใหม่ๆนะฮะ
อื
อ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยครับที่หนึ่ง
ม
เปิดเสียงเนาะ
เพิ่มแสงเลย
แสง สุดแล้ว เห็นปะ
เฮ้ย
พี่ปาร์คนี่ไงพี่ปาร์คเห็นพี่ปาร์คโอ้พี่ปาร์คเสียวเหรอ
พี่ปาเหรอ อ๋อ
ไอ้ย่า intro
เคยดูกันป่ะอันนี้เคยดูกันปะ
ไม่
เคยครับผม
น่าจะเคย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 
ตอนนั้นเคยอะไรใช่ปะ
เคยเคยแล้วครับ
แต่ไม่ใช่ตอนนี้เปล่า
อืม พี่แม็กโอ้พี่แม็กเป็นคิริโตะเหรอ
อันนี้คือแต่ง costume กันนะพี่
โอ้
อืม
costume แบบในการ์ตูนนะ
โอ้
เอาละครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เช้ามากนะฮะแล้ววันนี้ครับผมเชื่อ
โอ้โห
อืม
ว่าเป็นวันที่ทุกคนตั้งตารอเพราะอะไรรู้ไหม
พี่มาเขาสมัยนั้นคือแบบ
อืม
อ่าตอนนี้รู้สึกว่ามีคนกำลังสลบอยู่แน่เลย
เพราะวันนี้ครับผมเป็นการรับน้องครั้งแรกของทอมมี่โดยการที่จะรับน้องที่ออนเซ็นนะครับผม
ครับเป็น
ไปปลุกมันดีกว่า
โอ้
โห
คุมโปงแบบว่าอบอุ่นเลยอะ
หลับเพลินเลย
หลับเพลิน
เป็น
จะบอกว่าเป็นคนที่แบบหลับแล้วแบบหลับ
หลับลึก
หลับลึกเหรอ
ง่วง
ใช่ใช่หลับลึก
ง่วงแบบ
เออ เฮ้ย อ่า โดนโดนโดนถอดเสื้อ
โอ้ โหโคตร
พี่ตัวเล็กมากเลยตอนนี้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ผมมันเด็กน้อยเลยอะแล้ว
เดี๋ยววันนี้ไปออนเซ็นวันนี้ไปออนเซ็นไม่พี่พวกพี่จะพูดว่าวันนี้เป็นวันพิเศษมากๆสำหรับทอมมี่นะครับ
โอ้
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ผมเพราะวันนี้เป็นการ
ไม่อยากตื่น
ออนเซ็นครั้งแรก
งงแง
งงเงียสุดเออ
งงแงไม่อยากไป
ฉะนั้นฮะพวกพี่ก็ต้องมารับน้องเป็นพิธีรีตองของดูมันดิเป็นธรรมดานะโอเคป่ะพร้อมไหมเนี่ยวันนี้
จะลุกก็ไม่ให้ลุกพี่มา
เออแต่เราก็ไม่ให้รู้
เออ ดูจะคุมโปงอย่างเดียว
คุยก่อนจะมาคุยกันก่อน
แต่ตอนนั้นจัดฟันนะ
เออเปลี่ยนเยอะจริง อ๋อ
ตอนนั้นนี่หล่อหล่อแล้วพี่พี่ฟ้า
อ้าวตอนนี้ไม่หรอ
ตอนนี้หล่อกว่าเดิม
อ๋อ
อืม จำความรู้สึกไม่ได้แล้วว่าตอนนั้นไปยังไงวะเดินไปแบบโคตรไกลเลยจำได้
หนาววะพี่
ก็เย็นๆกำลังดี
เย็นเย็น
ทำไมทำไมพวกมึงถึงแจ้งเกิดมึงคิดว่าทำไมแจ้งเกิด โอ้โหคลิปสนุกมากถ้าอยากรู้ไปดูซีซั่นหนึ่ง
เหมือนเดิมเลย
อ๋อตอนนั้นมีแค่หกคน
คือวันนี้ทำไมเราถึงเดินมาแล้วตอนที่มึงมาตอน
ใช่ครับ มีพี่ปี้อีกคนจริง
อ๋อพี่ปี้คนอืม
เดินมาไหม
เจ็ดพี่เป็นคนที่เจ็ดพอดีที่เข้ามา
อยากรู้ ไม่มีสติ
อืม
ติดตามนะครับผม Facebook YouTube Twitter Instagram นะฮะโซเชียลมีเดียต่างๆ DomundiTV นะครับผมซีซั่นหนึ่งฮะสนุกมาก
อื ม
คือแบบไม่ยังเข้าช่องไฟไม่ถูกเลยไม่รู้จะเข้าตอนไหนเข้าใจปะ
เออ
กำลังงง
ก็มีแต่คนพูดเก่งดูดิ
เออ
เอ้ย
กูจะกลับไปดูซีซั่นหนึ่ง
อ่า มาแล้ว
แข็งสัตว์ โคตรเก่งเลย
ขอพื้นที่ขอพื้นที่การพูดหน่อย
การแจ้งเกิดบ้าง
จริงแล้วตื่นเต้นนะเพราะว่าการรับน้องนี่แบบมันน่าจะแบบมีอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่ตื่นตาตื่นใจฮะ
ทุกอย่างเลย
จินจิน
ตอนพี่มาเปิดครั้งแรกอ่ะโอ้โหกูซีดเลย
หน้าซีด
เต้นยังไงไม่รู้เลย โจก็ยังเอาลง
วันนี้ถือโอกาสรับน้องทอมมี่อย่างเป็นทางการ
ตื่นเต้นนะเว้ยตอนนั้นจำความรู้สึกตอนนั้นคือ
ไม่ตื่นเต้นแน่เนาะต้องถอดหมด
เฮ้ยโดนถอดแล้วโดนถอดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
ก็เด็กเลยพี่เด็กเนาะตอนนี้เด็กมาก
พี่แม่ว่าชอบแซวไว้บอกว่าจะต่อยอีกแล้ว
ยืนอย่างนี้แล้วตัวเล็กมากเลยพี่
เออ
หวยจอร์จเท่าแบบพอๆจิมมี่อ่ะไอ้จอร์จอ่ะ
แต่ตัวใหญ่กว่าใช่ไหม
ใช่ใช่
ถอดกันงี้เลย
เฮ้ยเด็กเนาะดู
ดูดูเด็กมากเลย
นี่เหมือนมันลงมา
นี้มันได้อยู่นะพี่
สอง สี่ห้าคนลุมตรงกลาง
นี่ใช่ไหมความหมายของยี่ห้อรวม
ยี่ห้อรวม
มีผ้ามา พร้อมละไปไปจอดก่อนเลย กูไม่อายอยู่แล้วมันก็เป็นพี่ใหญ่มันก็ต้องไปวะคือ เดี๋ยวผมตามมาคือแบบว่ารุ่นพี่มันก็ต้องแบบว่า
ตลกตัวเองว่ะผมดูแล้ว
พูดเยอะนะพี่อันเนี้ย
ยังพูดแบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ
ตบมืออะไรบ่อยอะไรของมึง
อะไร
โดนแกล้ง
เจอครับ
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สี่คนแย่เลยไป พี่คนอื่นโดนรับน้องหนักกว่ากูเว้ยของกูน่าจะเบา
เบาสุด
อุ้ยสิบสิบถ้าลงไปสิบสามสิบสามคนจะไม่เต็มบ่อ
โอ้ยหนาวมันหนาว
ซาเป็นน้ำเย็นใช่ไหม
น้ำเย็นมากเว้ยบ่อเนี่ย
อ๋อไม่บ่อเย็นแล้วก็บ่อ
บ่อเย็นนี่โคตรเย็นแล้วคืออากาศข้างนอกแม่งแบบ
หนาว
เฮ้ยสั่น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 พี่น้องสั่น
เย็นแล้วก็ร้อนเย็นแล้วก็ร้อนเนี่ย
ปาก
น้ำเย็นอ่ะทำให้กระชับผิว
เดี๋ยวก่อนนะแล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้สามคนแล้วพวกมันไปแช่บ่ออยู่บ่อนึงกันเลยวะ
มึงอะอย่ายืนบ่อยปกติเราทำก็ชอบมือชี้หน้าอยู่แล้วเอาอย่างอื่นชี้หน้ากูสองทีแล้ว
อะไรอ่ะ
เข่าไงเข่าชี้หน้า
กินไม่ได้
พี่อยากจะไอ
ทอมมี่เด็กต้น
โดนยับไปโดนกดแล้วนะ เดี๋ยวก็รู้เด็กมหาลัยของจริงเป็นไง
ตอนนี้เลื่อนชั้นแล้ว
เออ
เดี๋ยวฉัน
เออ
เขาบอกว่าเป็นบ่อปราบเซียน
ก็จะบ่อดำทุกบ่อเลยนะ
แต่มันคือบ่อที่ว่าจะมีกระแสไฟฟ้า electric เล็ก
จริงปะเนี่ย
มีจริง
มันมีมีจริงมีจริงข้างในเป็นแบบกระแสไฟฟ้าเว้ยมันจะเป็นนวดอ่ะคือถ้าแบบมันจะเป็นที่ชิดกำแพงไว้เว้ยคือถ้ายิ่งใกล้กระแสมันมากมันจะยิ่งช็อตแรง
แต่มันเป็นหินใช่ไหม
มันเป็นแบบเหมือนแบบช็อตอยู่ในน้ำ
เข้าไปนะ
เราเข้าไปปุ๊บก็จะแบบเตือน
มันจะจิตจิตจิต
มาแต่คือถ้าเข้าไปชิดมากๆใกล้มากๆมันก็แบบ
ช็อต
มันทำให้เราเป็นตะคริวอ่ะเหมือนแบบเกร็งแบบรู้สึกปวดเกร็ง
แล้วมันดีไหมพี่
ก็จริงๆอ่ะมันคือบ่อที่แบบขึ้นชื่อเว้ยเนี่ยบ่อที่แบบว่ารักษาหรือว่านวดผ่อนคลายอะไรเงี้ย
ไม่รู้ปกติทั้งทีมเนี่ยรวมกันเนี่ยถึง สิบห้าวิหรือเปล่า
อ๋อคือเขาแค่
ตอนนั้นคือไม่รู้เลยว่าความ ไม่รู้ว่าความรู้สึกว่าเป็นยังไงข้างใน
แล้วคือมันเป็นอะไรพี่มันไม่มีอะไรปะ
คือต้องเข้าต้องเข้าไปลึกๆว่ามันถึงจะช็อตแรงมากๆคือถ้าคนยิ่งอยู่ใกล้กำแพงอ่ะเนี่ยคือถ้าชิดขอบหนังอ่ะมันยิ่งแรง
กันใหญ่ตีกันใหญ่
โอ้
โหมันอะไรขนาด
อุ้ยอุ้ย
มาดูหลังกู
เก่งไปหมดแล้ว
มันจะปวดแล้วมันจะเกร็งมันรู้สึกแบบกล้ามเนื้อมันแม่งแบบเหมือนเคยเคยโดนฝังเข็มหรือว่าใช้ไอ้เจลเจลช็อตไฟฟ้าแปะปะ
คล้ายๆนวดหน้าปะ
เออ feel นั้นอะแต่เคยเคยโดนแบบที่มันปรับกระแสไฟฟ้าแรงๆแล้วแบบว่าแรงเกินกว่าที่แบบกล้ามเนื้อมันจะนั่นแม่งเป็น feel นั้น
โอ้โห
เป็นไงเป็นไงทีมพวกเราสู้
หน้าทุกคนคือเสียวหมดเลย มันดีปะเนี่ย
ถ้าเอายิ้มออกแล้วรู้เรื่อง
ยิ้ม
ช้อนกันไปอ่ะ
มันช็อตเกินไป
ขี้โกงไม่ได้อย่างเงี้ยนี่นะครับนี่นะครับส่งทอมมี่ไปแข่งคนเดียวนะครับถ้าทีมผมแพ้มันก็โดนทำโทษคนเดียวนะครับใช่
โอ้โห
ทอมมี่สู้ไหมสู้ทอมมี่ไป
โอ้โหขนาดพี่ปาร์คแบบกล้ามใหญ่ๆยังสู้พี่ไม่ได้เลย
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหว
หน้าพี่ทอมแบบว่า
หน้าเขียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
จะบอกก่อนนะว่าจริงๆที่เนี่ยมันไม่ได้ทรมานจริงๆแล้วที่เนี่ยคือ signature ของที่นี่นะที่ทำให้
มันไม่ทรมาน
มีชื่อเสียงในญี่ปุ่นเพราะแต่ละบ่อนอกจากสรรพคุณของมันแล้วนะไอ้นี่ก็คือแบบว่า signature เลยจิ๊บจับคลายกล้ามเนื้อใช่ถ้าใครอยากรู้นะครับผมย้อนกลับไปดูที่ซีซั่นหนึ่งนะฮะ
โอ้ยซีซั่นหนึ่งอีกแล้วคุณแม็กกี้
คือทีมทอมมี่ทีมพี่เจแล้วก็พี่ปาร์คนะครับคะแนนของเราครับโดนก็คือทอมมี่ครับผม
น้องใหม่โดนตลอด
เอาเอาเอาคนที่ออกมาคนแรกๆอ่ะโดนมาให้หมดเลยดีกว่า
ใครใครมั่งอ่ะ
เสียงพี่จิมมา
สี่สี่คนแรกไง
พี่เหรอวะ
ทำไมมึงพูดแบบนั้นอ่ะ
พี่จิม
ยังไม่ได้บอกบทลงโทษเลย
ผมเป็นตากล้อง
เน่
มึงเป็นตากล้องกูไม่กลัวหรอกกูจะกลัวแค่มึงเอาลูกกูไปปล่อยให้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วบททำโทษคืออะไรบททำโทษคือเคยเห็นไหมที่เราต้องยืนบนหนังสือพิมพ์อ่ะแล้วมันต้องใกล้ๆกันอ่ะแนบเนื้อแนบเนื้อยิ่งแคบใกล้เท่าไหร่ก็ยิ่งใกล้เท่านั้นโอ้โหไกลไกลแค่ไหนเรียกว่าใกล้ เสียเวลาเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวนะอยากโดนทำโทษเอาเลยนะโอเคมาโอ้โหมันจะบอกเลยนะว่าสบายสบายสามสองหนึ่งเริ่ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ทุกคนพกอาวุธมาทุกคนพกอาวุธมา
คน
โอ้โห
สงสารจอร์จสัตว์
เฮ้ย
พี่ฟ้ากระโดดขี่หลังอ่ะ
มันหนึ่งชีวิตครั้งแรกของกูได้กับแผ่นหลังไอ้จอร์จ
อุ้ย
โก่งด้วย
แห่งแรกของพวกเรานะฮะ
หน้าเปลี่ยนเยอะปะ
แบบดูโตขึ้นพี่ตอน
ตอนนี้เหรอ
ทรงผมด้วยพี่
สารสัมพันธ์อย่างเงี้ยครับ
สารพัน
ก็หลายๆคนอาจจะมองว่าแบบทะลึ่งอะไรอย่างเงี้ยจริงจังนะครับแต่ว่าจริงๆผมว่า
ทะลึ่ง
มันเป็นเออทะลึ่งใช่
ผมว่าก็ทะลึ่ง
เรารู้จักกันนานแล้ว
อย่างนี้มันเป็นการกระชับมิตรอย่างนึงครับมันทำให้แบบว่าสนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเจนน้องๆพี่พากระชับมิตรเอง
กระชับดาบ
ไอ้เหี้ย
ไปเราไปอาบน้ำแต่งตัวดีกว่าไปวันนี้เรามีอีกหลายที่ต้องไป
แต่คนถ่ายอ่ะต้องถอย
อุ้ย
ยอดมากนี่ฮะปลาไหลนะครับผมซื้อมาสองไม้ไม้ละสองร้อยเยนอ่าถือว่าถูกมากนะเพราะปกติไปกินข้าวหน้าปลาไหลอะไรเงี้ยมันแบบแพงนะแล้วก็ให้น้อยด้วยนี่ไม้ละสองร้อยเยนถูกมากบ้าฟรีไหมเหรอฟรีอะไรนี่ซื้อมาเสียตังค์ให้ของฟรีเฮ้ยกินเก่งนะเนี่ยโอ้นี่ไม่ให้ไม่ไม่ไม่
กินเก่งแน่
ไปกินร้านอื่นกัน
อะไรผมจะกินให้ดูอย่าถือดิอ๋ออย่าถืออ่ะใครไม่ออกอย่าถือ
เดี๋ยวก็เอา
มาเดี๋ยวเราไปร้านซูชิกันถึงเวลาแล้ว
สำหรับใครนะครับที่ต้องการ
นี่
ปลาดิบนะครับหรือว่าอาหารทะเลนะครับก็อยากให้มาที่นี่ซูกิจิไม่ผิดหวัง
แบนเฟียวมาก
จิ
สดใช่ไหมผมไม่รู้ไม่
พูดดีๆนะ นี่เป็นพูดนะแบนเปียวนะ
อ่าจบแล้วจบแล้วครับ
โอ้
เฮ้ย
อยากดูต่อเลยอะพี่
เออ
เอออยาก
เอา
กลับไป
รู้
จริงว่า
ทำการบ้านไปดูคลิปเก่าๆนะครับ
เออ
ก่อนที่
ลงสนามจริง
จะถึงสนามจริงว่าคุณจะโดนเชือดยังไงนะฮะ
สนามจริง
เอ้ยเอ้ย
ไปทำการบ้านไว้ว่าต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าสคงสคริปต์นี่คือคุณต้องหัดจำให้แม่น
โอ้โห
พูดเนี่ย
อืม
คุณต้อง flow แบบว่าปล่อยให้มันธรรมชาติ ไม่ใช่คุณรู้สคริปต์อะไรมา
เอาจริงๆว่าพอดูนี้แบบว่าเจมรู้สึกแบบกลัวน้อยลงเออใช่เพราะว่าแบบมันไม่ได้แบบมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นใช่
อืม ไม่ได้ขนาดนั้นเออ แต่เดี๋ยวไปจริงก็รู้ ไปจริงก็รู้ ไปจริงก็รู้
ไปจริง
<laughs> ไม่ต้องพูดดีกว่า
เอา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 
โอเคครับผมเป็นไงบ้าง
ถามความรู้สึก
ก็ตื่นเต้นนะพี่แต่สมมติถ้าเวลาจริงอ่ะไปสิบสามคนก็น่าจะสนุกอีกแบบนึงแต่ว่าไม่รู้ว่าใครจะแย่งใครกันพูดพี่ใช่ปะเพราะรุ่นพี่อะพูดเก่งทุกคนเลยแล้วคือรุ่นน้องก็เงียบหมดเลย
อืม อืม อืมจริง เออ จะบอกว่าพี่เล่าให้ฟังเลยนะตอนพี่มาแรกๆคือพี่ไม่พูดกับใครเลยเว้ยแบบพูดน้อยมากๆ
เออ อืม
แล้วแบบเป็นคนเรียบร้อยสุดๆเลยพออยู่กับดูมันดิมานานๆแล้วอะแม่งรู้สึกว่าตัวเองแบบเป็นคนแบบเข้า
เออ ครับ
พูดขึ้น
สังคมได้ง่ายเก่งขึ้นอะแต่ก่อนเป็นเป็นทหารใช่ปะล่ะมัน
เออ
อ่
อืม
แบบไม่มันอยู่ในสังคมแคบๆแล้วมันแบบ
า
อืม
ไม่ได้เจอสังคมไม่ได้อะไรไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าพูดแล้วแบบโดยโดยจริงๆแล้วเป็นคนที่แบบไม่กล้าแสดงออกเลยอะแบบว่าเป็นคนขี้อายเลยแต่พอมาเจอดูมันดินี่ก็คือปลด
อืม อืม อืม
ใช่
ล็อกทุกอย่างแล้วฮะ
เชื่อครับดูจากนี่แล้วก็น่าจะปลดล็อกทุกอย่างจริง
น่าเออ
ปลดล็อกจริง
ปลดทุกอย่าง
ๆปลดทุกอย่างจริงเสื้อเอยอะไรเอย
อ๋อไม่ใช่ปลดทุกอย่าง
โอ้
เออเอาเร็วความรู้สึกเป็นยังไง
นิวเป็นไง
ก็รู้สึกพวกพี่ๆเขาแบบเล่นกันเป็นเป็นกันเองมากเลยโดยเฉพาะ
ความรู้สึกนี้
อ่า
ตอนแบบอยู่ในออนเซ็นนะพี่
ใช่
ก็จะจะว่าอยากไปไหมก็
เป็นกันเอง
เริ่มกลัวแล้ว
เอาไหม พูดพูดเหมือนไม่อยากไป
แอบแอบ
ไม่
เลยอ่ะ
แอบ
ไม่คุณไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจ
<laughs> โอเค
คุณเข้ามาแล้วครึ่งตัวแล้ว
แอบแอบกลัวนิดหน่อยครับแต่ว่าเอ้ยก็อยากไปจริงๆแบบไปเที่ยวกับพี่ๆไปถ่ายรายการเล่นๆกันเงี้ย
เออแต่อยากอยากไปเที่ยว
อืม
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 จริงแล้วก็คือแบบถ้าหลังกล้องอ่ะคือมันดีอย่างหนึ่งความเป็นดูมันดิอ่ะคือมันมันเขาเรียกอะไรมันกันเองอ่ะมัน
เปลี่ยน feel อืม
เราละลีเออเขาเรียกอะไรละลายพฤติกรรมกัน
อะไร
อืม
ตอนที่แบบเราเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราไปถ่ายมันก็จะดีขึ้น
รู้สึกแบบเหมือนทำทำงานไปด้วยแล้วก็เที่ยวไปด้วยอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกแบบ
อืม
work แบบเหมือน work and travel แล้วก็แบบมันสนุกอ่ะเห็นแค่นี้ก็สนุกแล้วแบบลองคิดภาพแบบไปสิบสามคนดิ
แต่น่าหนุกล่ะอยากไปถ้าไม่มีโควิดนี่
โชคดีเหมือนกัน อืม
น่าจะ
น่า
น่า
ได้ไป
จะมัน
ใช่น่า
สนุก
นะพี่ผม
ใช่
ใช่น่าใช่น่าจะมัน
ว่าน่าจะต้องมันมาก
จริงๆลองกลับไปดูหลายๆเทปโอ้โหอันนี้คือเบเบ
ๆอืม
เบเบ้เลยเหรอ
ถ้าเทปพี่อะเบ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 ไปดูเทปพี่ปาร์ครับน้องหรืออะไรอะที่
อืม
อันนั้นอันนั้นเดือดกว่าฮะ
เราไปอะ โหพี่ปาร์คเดือดนะ
หรือเทปอัน
จริงเหรอ
ใส่ชุดแบบว่าเป็นชุดแบบรัดๆอะ
อ๋อ
แล้วก็เออ
ล่าสุดเลย
เออล่าสุดแล้วก็ไปเดินอยู่ที่ญี่ปุ่นน่ะคิดดูดิ
ใช่
ใช่เหรอ
เหมือนแบบ
อืม
เหมือนชูพีชอะเป็น feel อย่างนั้นน่ะแล้วก็แบบไปเดินกลางเมืองญี่ปุ่นน่ะเขาแพ้
ทำไมเพราะว่า โดนทำโทษเหรอ
โดนทำโทษแพ้
อะโดนทำโทษ
โอ้โห
เกมใช่พี่
ถ้าใครอยากรู้
แล้วคือผมจะบอกว่า
พี่
ผมจะบอกว่าความน่ากลัวมันอยู่ตรงที่คุณไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธครับคุณต้องทำครับ
ใช่
จริงปะเนี่ยเหี้ย
เพราะมันคือเกม
น่ากลัวมาก
ถ้าคุณแพ้คุณต้องทำคุณต้องทำ
กลัว
น่ากลัว
เริ่ม
เออ
คือออน
กลัวแล้ว
จริงอ่ะ
เซ็นไม่น่ากลัวนะแต่ไอเนี่ยน่ากลัว
เริ่มเริ่มกลัวไอเนี้
น่ากลัว
กว่า
ยไอเนี้ยเริ่ม
กว่า
ไอ้น่ากลัวกว่าจริง
กลัวจริง
อันเนี้ยมันคือเอามาขู่เฉยเอามาแบบว่าน้ำจิ้มน้ำ
เชี่ยมาก
โหแล้วไปเดินอยู่กลางเมืองญี่ปุ่นนะพี่
จิ้ม
เออจริงอายนะเว้ยอายนะเว้ย
อืม แต่ก็คือมันมันเลยแบบว่าเป็นความเรียวอย่างหนึ่งตรงที่แบบว่ามึงต้องแบบขุดทุกอย่างที่มึงมีอ่ะมึงต้อง
เออเพื่อเอาตัวรอด
เอาตัวรอด
เอาชนะให้รอดออกมาให้ได้
ชนะให้ได้
เชี่ย
อ่ะเออ
ใช่ตอนเล่นนี่คือโคตรเสียว
น่าดูเนาะ
อืม
อืมเออก็นั่นแหละครับผมก็จบกันไปแล้วครับกับคลิป
ครับ
Reaction นะครับผมก็
ครับผม
ครับ
สำหรับเราในฐานะที่เป็นน้องใหม่ก็จะเตรียมตัวให้ดีครับ
ครับ อืม
ผมจะเตรียมใจให้ดี
ได้ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวของคลิป
อืม
เก่าของดูมันดินะครับ Japan
ครับผม
เอ่อดูมันดิ in Japan ซีซั่นสามนะครับ
รับน้องที่ออนเซ็นอย่างฮา
อืม
อืมฮาเลยไหมล่ะ
ฮาเลยฮาเลมฮาเลมเป็นไงบ้างต้องถามคุณดีกว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยดูคลิปตัวเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าก็เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ
เออเป็นไงบ้างพอดูคลิปตัวเอง
ผมหลังจากไม่ได้ดูมาอย่างยาวนาน
เหมือนย้อนเวลากลับไปดูอะว่าแบบตัวเองเป็นยังไง
อืม ก็แบบว่า แบบว่ากลับมองมองกลับไปเห็นแล้วแบบว่ารู้สึกแบบเออแม่งไวเหมือนกันนะตอนนั้นคือยัง
เออ
อืม
รู้สึกแบบแป๊บๆเองอะตอนนี้สองปีแล้วอะ
สองปีแล้ว
สองปีแล้วคือ
เฮ้ยสองปีอะแต่ว่าแต่หน้าพี่แบบดูโตขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่
จริงเหรอ
ปีสองปี
จริงๆ หนู
เดี๋ยวนั่นนั่งดู
เนี่ยดูโตขึ้นคือยังไง
น่าจะ
เดี๋ยวก่อน
ไม่ไม่
ขยายความก่อนขยายความก่อนขยายความก่อน
อ๋อ ไม่ก็แบบดูดูหล่อขึ้นดูแบบ
ดูคมดูหล่อขึ้น
โอ้ยสบายใจหน่อย
สบายใจเลย
มันมีความรู้สึกว่าเหมือนเมื่อวานเนี่ยแม่งแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าใจเองพอผ่านไปอ่ะเออ
อืม เออเนาะ
อืม
อืม
ช่วงเวลาความสุขมักผ่านไปเร็วเสมอนี
ใช่ อืม
ใช่
่
คำคมมาแล้วหนึ่งคำคมมาแล้วหนึ่ง
ปัง
อะไรเนี่ยครับผมก็ถ้าเบื่อใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด
ครับ ครับ
subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับจะได้อ่านทุกคนด้วยนะ
ครับผม
ครับผมแล้วก็ใคร
ครับผม
ครับ
ชอบหรือไม่ชอบก็เม้นคอมเมนต์ได้ข้างล่างนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆอย่างนี้อีกต่อไปครับ
ครับผม อืม
ครับผม
ใช่ครับก็ใครที่อยากให้พวกเรา react อะไรครับ react ศิลปินหรือว่าคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ
อืม
ครับผม
ครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับ
เนี่ยฮะ
ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ
ครับผม
เอ๊ะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวให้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 นิว
อ่านิวนิว
ลาลา
พูดก่อน
ทีนึงคำคมหรืออะไรก็ได้อะ
ลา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  กินผักมันขมกินผมไหมครับกินผักมันขมกินผมไหมครับ
เอ้ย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 
ให้ให้เขาเล่นให้เขาเล่น
ได้ได้ได้กินผักมันขมกินผมไหมครับ
เอาละครับโอ้ยเอาเว้ย
สิทธิ์อาจารย์ปาร์ค โอเคครับผมพวกเราดูมันดิก็ขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ
ครับครับผม
ครับ